เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้ว โอ้ ตัวนี้ใหญ่เลยครับ ตัวนี้อย่างใหญ่เลย โอ้ อย่างใหญ่เลยครับตัวนี้ ว้าว สองตัวครับ สองตัว ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างครับ ตัวหนึ่งบ่ขึ้นจิบนะครับ ขึ้นจิบตัวเดียวนะครับ ตัวหนึ่งบ่ขึ้นจิบลงไปแล้ว ลงไปแล้วครับ ขึ้นจิบตัวเดียว ตัวหนึ่งดำนะครับ ตัวหนึ่งเขียว เขียวกับไอ้ดำเหมือนเดิมนะครับ หายไปจ่อย ปกติจะขึ้นพร้อมกันนะครับ ตัวหนึ่งขึ้นแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะขึ้นตามนะครับ โอ้ย พุ้นตัวครับ ตัวหนึ่งพุ้น พุ้น ตัวหนึ่งลอยอยู่ข้างล่าง โอ้ย ปลาคนละตัวครับพี่น้อง ปลาคนละนั่น อยู่ข้างนอกนะครับ ตัวหนึ่ง ตรงยอ พี่แต่น้ำเป็นวงลงครับ เอากล้องมาบ่ทัน <laughs> ยังบ่ทันได้ขึ้นยางเลยครับ ยังไม่ขึ้นยางนะครับ ยังเอาวางไว้อยู่ โอ้ มันตกใจ ต้องให้นิ่ง ต้องให้ปลานิ่งก่อนครับ มันปลาคนละตัวหรือว่าปลาเดียวกันนะครับ ผมก็ยังบ่ทันได้สันนิษฐานทันเต็มร้อย ยังได้ชัวร์เต็มร้อยนะครับ ต้องเบิ่งสถานการณ์ซะก่อน ต้องใจเย็นไว้ก่อนนะครับ มันเดี๋ยวจะเสียของนะครับ โอ้ย ขึ้นมาเลยครับ โอ้ย มาลอยนิ่งๆ จมลงไปเลย โอ้ย บ่ได้ขึ้นยางครับพี่น้อง โอ้ย นั่น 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 ขึ้นมาแล้ว จมลงไปแล้ว ดำปี๋เลยครับ ตัวนั้นดำปี๋เลย ดำปี๋เลย โอ้ย ต้องเบิ่งตามสถานการณ์นะครับ ใจร้อน ใจร้อนบ่ได้ครับ ปลาหลายตัว ใจร้อนบ่ได้ ใจร้อนบ่ได้ ต้องใจเย็น ตัวนั้นขึ้นมาดำปี๋เลยครับ เพ่น หันกล้องมาครับ บ่ทัน อู้ นั่นฟอร์ดนะครับ ฟอร์ด ฟอร์ดตัวนั้นเป็นปลาชะโดนะครับ ถ้าเป็นฟอร์ดเนี่ย อีกสักครู่เดี๋ยวก็ขึ้นครับ ฟอดตัวนี้ ก่อนมันอาจจะไปกัดหยังสักอย่างอยู่ใต้น้ำแล้วก็คือ แต่เฮ็ดฟองอากาศขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นแนวนั้นเป็นปลาชะโดนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นตัวเมื่อกี้นี่ครับ จมลงไปแล้วก็เฮ็ดเป็นฟอดขึ้นมานะครับ ปกติจะลงไปแล้วเฮ็ดเป็นฟอด แล้วก็ก่อนจะขึ้นมาจะเป็นฟอดนะครับ ปลาชะโดจะเป็นแนวนั้น ตามนิสัยเพิ่นนะครับ ฟอดก้อนบักใหญ่เลย ตัวน้อย ตัวน้อย เห็นแต่ตัวน้อยขึ้น ตัวใหญ่บ่ทันขึ้นครับ ตัวใหญ่บ่ทันขึ้นเลย น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ขึ้นแล้วก็จมลงไปเฮ็ดเป็นฟอดขึ้นมา รออะไรผ่านมาอย่าง ตัวน้อยขึ้นดีๆ ไปทางไหนเนี่ย ปลาก็ได้ บ่เห็นขึ้นอีกจ้อย อยู่ใต้ไม้ เห็นบ่ครับ ดำๆ อยู่ใต้ไม้ ในโทรศัพท์น่าจะบ่เห็น ใต้ไม้ดำๆ ดำคือลือคือลืออยู่ใต้ไม้ ใต้ไม้ไผ่ มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็วพี่น้อง ขึ้นจิบแล้ว แป๊บ ฟอดไป ว้าว จมลงไปเดียว ถ้าเบิ่งว่าข้างนอกมีตัวขึ้นอยู่บ่ บ่ได้ขึ้นห้าง บ่ได้ขึ้นอันนี้นะครับ ต้องเบิ่งก่อนว่ามันมาจากตัวนะครับ ต้องเย็นก่อนนะครับ ใจร้อนไม่ได้ ใจร้อนบ่ได้นะครับ